สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สไตล์สิพามาเฮ็ดก้อยกุ้งนะจ๊ะเนาะก้อยกุ้งสดตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเบิ่งเนี่ยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะส่วนผสมของเฮาก็สิมีนี่จ้ะหอมแดงซอยเนาะพริกหั่นลูกโดดกระเทียมแล้วก็ไอ้ตะไคร้ซอยพริกป่นข้าวคั่วปลาแดกประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวเฮามาลงมือปรุงกันเลยจ้ะกุ้งที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะนี่เป็นกุ้งครึ่งกิโลจ้ะตะไคร้ลงไปเลยเนาะหอมแดงพริกลูกโดดพริกหั่นกระเทียมหั่นนี่สลิงพริกป่นใส่หมดเลยจ้ะเบิดพอดีเลยพริกป่นโอ้ยข้าวคั่ว
Mommy, I want to eat.
ป่นจ้ะ
I want to eat something.
ก็ something อะไร
Eat something.
สลดน้ำปลาแดกจ้ะโอ้น้ำปลาแดกใบมะกรูดหอมส้มให้เข้ากันนะสวัสดีจ้าพี่น้องบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดเนาะพอสบายดีบ่จ้ะมามาจ้ะมามามากินข้าวกับสไตล์ก้อยกุ้งตัวมื้อนี้เฮ็ดก้อยกุ้งสู่พี่สู่น้องเฮากินมื้อนี้เบิ่งข้าวฮ้อนหลายเลยเอานี่มาตักมันฮ้อนเนาะฮ้อนมือใส่น้ำมันพร้อมสิติดมือมากินน้ำกันจ้ะมามาจ้ะมาลืมแนะนำผักมีมะระเนาะต้นถั่วอ่อนหอมป้อมจ้ะผักมื้อนี้เฮาบ่มีหยังหลายดอกมีแต่แนวเก่าๆเนาะเนาะ หิวข้าวแฮงจ้ะ ส่วนพี่ส่วนน้องมากินข้าวแลง ข้าวแลงตัวสิ 5 โมงแลงแล้วจ้ะ 4 โมงกว่า <laughs> หอมใบมะกรูด กุ้งครึ่งกิโลจ้ะเนี่ย แซ่บ จ้ำน้ำมัน ตอนแรกสตาร์ลืมใส่บักนาว ตอนเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่บักนาว มาใส่ทีหลัง แล้วก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อย เพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดก้อยกุ้งบ่มีน้ำ ขี้ถี่นะจ๊ะ เอาอีหลี ยายสไตล์ว่าพาว่า <laughs> ตำบักหุ่งคือกันจ้ะ ผู้ใดตำบักหุ่งบ่มีน้ำนี่ ขี้ถี่คือกัน เป็นคนขี้ถี่ เป็นคนนิสัยขี้ถี่มันเข้าไป เป็นหยังเพิ่นคือพาว่าซั่นหือ เป็นหยังเพิ่นคือพาว่าตำบักหุ่งบ่มีน้ำขี้ถี่ <laughs> สงสัยอยู่ ว่าแพงเครื่องบ่หือเนาะ คันบ่มีน้ำก็แพงปลาร้า ปลาแดก แพงบักนาวไปซั้นละ หือ เขาจำได้ว่า เป็นลางมื้อ เมื่อวานบ่มีเนี่ย มื้อนี้ผัดมี ปั๊ม ตักอีกก่อน โอ้เผ็ดลูกโดด ใส่ลูกโดดหลายจ้ะ ว่ามัน20หน่วย เอาพริกหั่นใส่ เผ็ด แซ่บ ก็ถึกลูกโดดยามใดจืดจืด สะใจอย่างไงแซ่บได้ล่ะ ผู้ใดมักเผ็ดนี่โอ้ ถึกใจแล้วจ้ะตัวใหญ่ๆ มาสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วสาวตาย มีเวลาอยู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วพาลูกไป สนามเด็กเล่น ไปย่างเล่น อยู่พาร์คอยู่สวน เวลาเหลือหลายก็เลยเฮ็ดซะ มาซุ่มกันจ้ะพี่น้อง ได้หยังก็เอามาซุ่มกันเนาะจ้ะเนาะ โอ้เผ็ด โดด โอ้ โทษจ้ะ เผ็ดเผ็ด มันคือเผ็ดคักแท้ ปกติบ่เป็นคนมักเผ็ดเด้ สู้ตายความเผ็ด นั่นลูกโดดจ้ะ เมื่อวาน FC เพิ่นโทรมาเล่นนำสตาร์ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นโคโรนาโอ้ยสะดอกเป็นจั่งใดแหน่สะดอก บ่เป็นหยังหลายว่าซั่นออกโรงพยาบาลแล้ว ตรวจค่าเป็นศูนย์แล้ว บ่เป็นหยังหลายเนาะสะดอก เพิ่นว่าเพิ่นไปตรวจตั้งเนิ่นๆรู้สึกบ่ค่อยสบาย ก็ฟ้าวไปตรวจเลย มันปล่อยเวลาเนาะ ปล่อยไว้โดนก็ บ่ดีเด้ เป็นโควิดว่าซั่นโอ้ยตายตายตายม่วน ตกใจ ใครอยู่บ่เป็นหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ หอม หอมมัน ยังก็ใบมะกรูด เนาะ แซ่บคักจ้ะ เสียงข้างบ้าน เล่นฟุตบอล สตาร์ได้ฟุตบอลฟรีหลายลูกแล้วเด้เขาบ่กล้ามาเอาเขาเตะกลัวมาก มันก็บ่ดีแหละเพื่อมันถึกนะตรงหน้าต่างแตกมันน่ะ บอกโรเบิร์ตบอกเขา ว่าจะเฮ็ดเล่นลูกบอลขามาอีกเด้อ ก็บ่ไปบอกเขา มันเทื่อเดียวจ้ะ โอ้หลายเทื่อเป็นสิบๆเทื่อบ่คือลูกน้อยลูกใหญ่อะมื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดลูกบาสขามาเพิ่นมาเอาบ่แม่นอั่นเด็กน้อยเด้ผู้ใหญ่แล้ววัยรุ่น18 19ว่าสิว่าซะดอกว่าสิด่าล่ะรอรอก็เลยบ่กล้าด่าซ้ำก็เลยเว้าดีๆนะ หือมันหวานปกติเพิ่นเฮ็ดอันขามาเพิ่นบ่มาเอาจักเทื่อมื้อนั้นคือจั่งใดบุมาเอาก็เลยว่าเธอเทื่อหน้าเธอเล่นเธอก็ระวังแหน่เด้อซั้นดอกเด้อเว้าค่อยๆนะเว้าม่วนๆมันขวมมาบ้านฉันฉันย้านมันถืกกระจงกระจกอิหยังซั้นดอกทางก็เป็นกระจกถูกต้นมงต้นไม้ฉันตายซั้นนะว่าซั้นนะหลังจากมื้อนั้นมิสซิลีบ่มีจักเทื่อเดะล่ะไคอยู่เครื่องมันกินบ่ไหวจ้ะมันเผ็ดอะตำนำโอ๊ยแซ่บจนคำสุดท้าย น้ำก็น้ำอุ่นนะจ๊ะ โอ้ย บ่ได้ดับก็กระหาย ไม่อยากกินน้ำเย็นนะ มันอุกอัง มันอังท้อง เอาจ้ะ สาวไตบ่ได้บอก ลืมบอกเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวไตเด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปซะละเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วบัดนี้ รักษาสุขภาพสุขุสุขคน ร่ำๆ รวยๆ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย